นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะมัตถุ
นะมัตถุ
อิมิสสัง
อิมิสสัง
มหานาทิยา
มหามัตถิยา
อธิวัฏฐานัง
อธิวัฏฐานัง
สุรขันตานัง
สุวัฏขันตานัง
สัพพะเทวานัง
ทัพพะเทวานัง
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
สัพพะเทเว
สัพพะเทเว
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมไหว้บูชา
ขอน้อมไหว้บูชา
เจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีทันดร
เท้าสีทันดร
และเทพพยดาทั้งหลาย
และเทพทันดรทั้งหลาย
ผู้สถิตคุ้มครอง
ผู้สถิตทั้ง
รักษาอยู่
รักษาอยู่
ณทะเลนี้
ณทะเลนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะ
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประกอบกุศลจิต
ได้ประกอบกุศลจิต
บำเพ็ญบุญอุทิศ
บำเพ็ญบุญอุทิศ
ให้แก่คุณยายผ่องเที่ยงตรงดี
และคุณยายผ่องเที่ยงตรงดี
ผู้วายชน
ผู้วายชน
และณบัดนี้
และพระบัด